สวัสดีแม่ๆนะ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆตอนเช้าๆนะครับผมวันนี้ดูครับ อยากมาด้วยนะครับผมวันนี้ตื่นมาตีห้าเขาอยากมาด้วย มานั่งเป็นกำลังใจให้ก็เอาว่างั้น เออนะครับ สู้ไหม
สู้
สู้ <laughs> เออสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับผมวันนี้พาแม่ขวานมาตัดหญ้านะครับผมแต่ก็ไม่ไกลนะครับผม นี่ก็ตัดได้ เกือบเต็มคันแล้วนะครับผมยังเหลือแบกอีกนะครับผมดูนะครับผม ยาสวยเลยนะครับ ถ้าตัดคนเดียวก็หลายวันอยู่นะครับผมตรงนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม กับผลไม้ทุกวันนะครับผมวันละยี่สิบตะกร้า เมื่อวานก็ได้สองตะกร้านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับดูหญ้านะครับผมหญ้าสวยมากนะครับอย่าลืมแวะมาให้กำลังใจ ผมด้วยนะครับผม นะครับ แวะเวียนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม นะครับผม นี่ก็ตัดตรงนู้นนะครับได้ครึ่งคันนะครับผมนี่ วันนี้ ทานได้อีกสองวันนะครับผม ดูนะครับ สวยๆนะครับตรงนี้ เขียวชอุ่มเลยนะครับผมตรงนี้เป็นบ่อน้ำเก่านะครับผม แต่ก็แบกขึ้นเนินนิดนึงนะครับผม วันนี้เขาอยากมาด้วยนะครับผม อารมณ์ไหนไม่รู้นะครับผม ไปด้วยไปด้วยเขาว่างั้นนะครับผม มานั่ง
จ้า
หนาวไหม
เออ
ไม่หนาว
อืม
นึกว่าหนาวให้ไปช่วยแบกยาให้พ่อหน่อย ครับผมนี่นะครับถึงเขาจะเป็นยังไงก็ให้เขาเป็น กำลังใจให้ก็ดีใจแล้วนะครับผม อ่ะ สวัสดี bye bye แม่แม่ก่อนสวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีแม่แม่ก่อน
บ๊ายบาย จ้า
จ้า นะครับผมชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม อย่างนั้นผมขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ